โอเคทุกคนไปลุยกัน
ที่ normal ถ้าที่พอเป็น hard ต้องจ่ายงานเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาโดนหยุ่มมาของมันตกแล้วบางทีอะตกตรงไหนไม่รู้ไง
ใช่ มาค่ะ เทอร์โมมิเตอร์แล้วก็ของป้องกันวันนี้เป็น ไฟซ้อนนะคะ ไฟซ้อน incense ค่ะได้หมดเลย บัสถือไฟซ้อนไปดีกว่าบัสใส่ไม่ใส่
ไม่ดีกว่า
ก่อนดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวซื้อ incense ให้อันหนึ่งหยิบเอาเองนะ
ไม่ต้องบัสได้
ไม่ซื้ออันหนึ่ง ซื้ออันหนึ่งละ ตั้งอยู่อะไปหยิบเอาเลยอยู่ในกล่องของเวลาเราซื้อที่โน้ตบุ๊กอะมันจะอยู่ในถาด
อันนี้คือ
เอาแบงค์แบงค์แบงค์ไปไหนแบงค์แบงค์แบงค์มานี่ก่อน
ที่นี่คือที่ไหน
เห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมี shop ที่โน้ตบุ๊กใช่ไหมพอเราซื้อเสร็จปุ๊บของอยู่ในถาดหยิบ incense ในถาดไปอันหนึ่งอะ
นี่เหรอ
อันนี้กันได้แน่ๆถ้า quest มีแปลว่ากันได้แน่
อันนี้คือที่ไหน
ๆอ่ะ police station
เอ่
เฟ่ทำอะไรอยู่
ไป
อยู่
มาจ้าทัวร์จีนจะพาเที่ยวนะจ๊ะ
เดินไปไฟละ
มาทำไม
ตรงกันเลย
มา
เลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวซ้ายก่อนสตาร์ทตรงนี้เราต้องเลี้ยวซ้ายทีหนึ่งก่อนเพราะมีห้อง
มาทำไม police station เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เปิดไฟ
ไฟเปิดไฟ
ไอ้ quest มีไอ้ไฟซ้อมี incense แล้วมีอะไรอีกนะ quest หาเงินอ่ะ
ไม่ครบเลยอ่ะ ค่อยว่ากันแล้วกัน วัดไปก่อน อ่ะ
What happened
ไปไหนกันละ
นี่ไง เธอต้องนำเปิดประตูก่อน เอาห้องตรงข้ามก่อนเลย
ทำไมห้องมันเยอะจัง
ห้องมันจะมันจะกว้างมากอะแบบเนี้ย
เกีย
เสียงอะไร ใครโทรมา
รับสิแบงค์
ไหนอะเครื่องไหน
เดินไปรับ
ไม่ได้ รับกี่ก็รับไม่ได้ ห้องนี้มีไฟมีเทียนสองอันนะจำห้องนี้ไว้ด้วย มาทางนี้ต่อมาทางนี้ต่อมาทางนี้ต่อ
มีตรงนี้ตัวนี้ไม่เปิดสิ
มามาห้องเดียวกันไงมาที่เดียวกัน
เอาไปทางไหนต่อ นำเลยที่นำเลย ไปที่คนไหนอ๋อคนนั้นโอเค
It's me วิเสียงมีด
จะเปลี่ยนสีเสื้อคน
เออ
ไม่ออกว่าใคร นี่คืออะไรไว้ห้องน้
ห้องน้ำที่เธอชอบมาส่องผู้ชาย
ำมันดูตำรวจอาบน้ำกันสวิตช์ไฟอยู่ไหนวะ ไม่นะห้องน้ำไม่มีสวิตช์ไฟเหรอเจอละ
มี
เฮ้ยเราเจอชาวล็อกด้วย
เจอแล้ว
ล็อกเกอร์
อ๋อ
เอามุก
ใช่ไหม
เอามุกนะคะ
นี่ห้องประชุมห้องประชุมนี่
ห้องประชุมเดินตรงไปก่อนไม่มีอะไรโอเคเดินตรงไม่มี ใช่ค่ะ
สวิตช์ไฟ
เกลียดมากแบบนี้ถ้าเจอแบบเปิดประตูนี่คือเหี้ยมากเลยนะ
อาเคมอนเงียบเลย
เธออยู่ไหน
อาเคมอนยูฮู
มาอีกแล้วอ่ะ มือถือใครอ่ะ แก๊ปโทร
ไม่ใช่โทรศัพท์ในเกม
แก๊ปโทรมาใช่ไหม
ใช่
ใครสั่งของอะไรไว้
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
มี poltergeist ครับ
มีสไตล์
ก็มีหมี ต้องสาป
ยังวัดไม่ขึ้นเลยโอเค ของเล่นอยู่ตรงนี้เนาะไปเราออกจากที่นี่ก่อนไม่ใช่ออกจากที่นี่ไปห้องอื่นก่อน
มันคืออะไรตุ๊กตา
วัดได้
วัดได้แล้ววัดได้แล้วใครหยิบเครื่องวัดเลยค่ะหยิบเครื่องวัดเลยค่ะ
วัดไปทางนี้ไปทางประตูที่ปิดอยู่
ตรงไหนตรงไหน
ข้างนอกข้างนอกออกมาวัดไปทางประตูที่ปิดอยู่
โอ้ยประตูดูยากมากเลยประตูที่ปิดอยู่ประตูไหนวะนี่เหรอ
เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
-14ค่ะ-14องศาค่ะ-15 -15องศาถาวรละ
105 100 -15นะโอเคใครอีกใครเหลืออีก วิทยุไปทิ้งไว้ที่ห้องของเล่นได้เลยพี่เฟย์
โอเคเราจะห้องของเล่นเป็นห้องฐานใช่ไหมงั้นไปหยิบ Ouija board voodoo doll มาเลยไป เอาทางขวาเอาทางขวาได้เลยออกทางขวาแล้วอ้อมขวา
เราเล่นหน้าห้องเราเล่นหน้าห้องไอ้นี่ดีกว่าหน้าห้องของเล่น
นี่ทางนี้ไปที่ทางออกนี่ไปไหน
ไม่รู้เราจะเล่นหน้าห้องของเล่นนะ
โอเคหน้าห้องนะได้ เพื่อนไปไหน
ไม่ไปก่อนเลยเดี๋ยวไปจัดการเองกูจะไปหยิบไอ้นี่เฉย
แบงค์ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะเราไปจี้ออกเก็บไปจี้จัดการตัวเองนะ
อืม
เป็นงนะเทอร์โมมิเตอร์โยนทิ้ง เมื่อกี้ลบเท่าไหร่นะเมื่อกี้เราบอกเท่าไหร่นะ
-15
เออลบ20ลบ10ถึงลบ20แล้วไอ้เมื่อกี้เป็นอะไรอีก
500ถึง 1,000ป่ะที่ฉันบอก
500ถึง 1,000ผีมีโอกาสเป็นการโลกกับจอน เกมนี้ได้ไหมพี่เฟย์
ให้ แปลง
อีเวนต์ไม่มีใครหยิบฉันหยิบไปเอง
เมื่อกี้อะไรบ้างนะ
ใครถือไหม
พัน
เอาอะไรพัน นั่งแล้วเยี่ยมได้อะไรเมื่อกี้นี้
อีเวนต์ไม่ถือ ก็ให้ถือไปก็ได้ไม่เป็นไร
บาสถือสองอย่างไป
อุยจากับบูดูเอาไปด้วย
เออ บาสได้แค่อย่างเดียวได้แค่อย่างเดียว
ใครว่างมันต้องมีคนมีช่องว่างถือของได้ค่ะ
500
แบงน่าจะถือได้อย่าง
อ่ะถืออะไรไปอ่ะ
ถือวูดูดอไป
บูดูดอ
ไป
ถือกล้องไปถ่ายรูปอะไร
อยากถ่ายวิดีโอ
ไม่ของคนไม่พอ
กลับ
มันเล่นสูงสุดได้กี่คนอ่ะ
3 4 คนค่ะ กดชิปเป็นงานวิ่งนะ
โอเค
เราจะได้หน้าห้องนี้ใช่ไหม
เฮ้ย เสียงอะไร
เอาไอ้นี้วางไว้ได้ไหมไฟแพงอ่ะ
ไฟแพงวางแบบนี้เหรอ
เออวางส่องออกไปทางประตูทางออกอ่ะ
วางแบบนี้อ่ะ
อุยจ้าวางไปเลย
อันนี้วางนี่ใช่ไหม
อ่า เราจะทำตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรอนั่งโซฟารอ
อืม
นั่งได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปตกมาก็ตายเลยดิ
ไม่ normal ไม่ปัด อันนี้ normal
เสียงอะไร
100 ถึง 500เบอร์จี้ไอ้ particle อ่ะ
100 ถึง 500ใช่ไหม
เฮ้ย
เออไม่ใช่ 500 พันนะ 500 เดี๋ยวมันจะมาแล้ว
ใจ
จำไม่ได้
ผีเดินมาแล้วผีเดินมาแล้ว
เออ อยู่ไหน
เอา
พี่จ้าขยับซ้ายไปขวานะ
ยุ่ม
ไปแล้วค่ะยุ่มไปแล้วค่ะยุ่มไปแล้วค่ะ
อยู่แล้วหายไปไหน
ยุ่มมาแล้วค่ะ
ยังไหนอ่ะ
ยุ่มโคตรไกลเลยค่ะ
ยังไหนอ่ะ
โอ้ยบอกไม่ถูกเลยอ่ะมันเป็นแบบเนี้ยห้องน้ำ
ห้องน้ำไหนวะ
ห้องน้ำห้องอาบน้ำ
อ่ะมาแล้ว
เฮ้ยผีเดินหลังผีหลัง
อยู่ด้านหลังที่ผูกคอ
วิ่ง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 
วิ่ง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 
วิ่งเลยหนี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 
หนีไม่ได้
วิ่งออก
เป็นผีผูกคออ่ะ
มาแล้ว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 เซ็นไว้เซ็นไว้
มีเจ้าไปเจอไซด์ดูไม่มีเล่น บาสใช้ไม่หนึ่งรอบแล้วค่ะ
อ่า
เอาไงจะอยู่ต่อไหม
เดี๋ยวนะ ออกก่อนออกก่อนออกก่อนเมื่อกี้นี่เสียงดังแป๊ก
ไม่มี เฮ้ยผี เขา
ใครโดนยุ่มอีกอ่ะ
ถ้า footprint น่ะเป็น doesn't live trace เลยถ้าเป็นผีผูกคออะ
ใช่ใช่ผีผูกคอ
ใช่บอกอยู่ว่าผีผูกคอเมื่อกี้
ใช่มันผีผูกคอ
แล้วก็ Ouija เลยนะ side to side
ไอ้ side อย่า
รีดูยังไม่ได้เสีย voodoo doll ยังไม่เล่นใช่ไหม
ยัง EMF เป็นเท่าไหร่อ่ะ
EMF มันได้อย่างเดียวแหละมันน่าจะสามอ่ะสามกับห้าวะ draw ไปจมน้ำอ่ะถูกป่ะ
ใช่
เลือกอะไรบ้างนะ
น่าสาม
EMF เป็นสามเนาะ
เพราะมันจะเป็นกาโลถูกไหม
เออ
กาโลคือผีผูกคอ
ต่อไปก็ต้องไปดูเรดิโอกับ voodoo doll เนาะ
ใช่
เป็นบัสต้องพกไปอีกอย่างพกไฟซอไว้ด้วยดีกว่าเล่นสองอย่างเลย incense ได้แล้วหนึ่งรอบขาย incense อีกสองรอบเอ้ยไอมีใครถือเรดิโอคุยกับผีบ้างอ่ะ
รีโอมันถือไม่ได้มันตั้งอยู่ที่โซฟาเดี๋ยวไปฟังเสียงที่โซฟาได้เลย
ไม่ต้องคุยด้วยต้องกดคุยด้วยแล้วก็ต้องถ่ายรูปแล้วต้องถ่ายรูปแล้วกัน
ขี่ลงไปใต้ดินแล้ว
ได้ครับไม่ใครออกไปถ่ายไม่ต้องตายอ้าวคนดับไฟด้วยอ้าวหลับใจไฟแตกจ้า
อยู่ตรงไหนอ่ะ
Give us a sign.
ตกใจ
ไอ้นี่เดี๋ยวมาต้องตั้งไฟเพราะเราต้องถ่ายรูปไปนี่องศานี้เนาะ
เบิร์ดตั้งไฟเล็กเอาไว้
เฮ้ยโยโอ้โหตกใจมาก
โดนหยุมไม่พอของตกด้วย ไหนอะห้องน้ำปะ
ไม่รู้ห้องอะไรมืดมาก
นี่ทางนี้นี่หันหลังมา
Hello.
ไม่ใช่ไม่ใช่หายไปไหน
ใช่ไหม
ฮะ
เผลอคลิกซ้ายไปใช่ไหมเอ้ยเผลอคลิกขวาไปใช่ไหม
น่าจะใช่
เดี๋ยวจะขำมากเลยอะโดนผีหยุมหัวแล้วก็คลิกขวาปาไฟทิ้ง
<laughs>
มาแล้ว
นั่นไง อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าใช่ปะไม่ใช่
มีคนแตก
เป็นเหลือรอบสุดท้าย
ผีตรงไหนอะอยากถ่ายรูปผีมากเลยอะ
เนี่ย
รอนี่ก็ได้จริงรอมันอ่อนแรงแล้วค่อยถ่ายก็ได้ ผีจะถ่ายไม่ยาก
Hello.
ไม่อยู่กูอีกแล้วนะ
นี่ไงน่าจะตอบแล้ววิทยุเสียงอะไร
เปิดเสียง เนี่ยตายเลย
ตายเลยปะ ไม่ทัน
เกือบควักทู่ไม่ทันแล้ว
มากลับไปต้องถ่ายรูปหมดละกลับกัน
ผีจะถ่ายรูปตอนมันอ่อนแรงก็ได้เธอมันอ่อนแรงมันไม่หายตัวแล้วอะ
ใครทิ้งไฟฉาย
จริงไม่บอกทาง
ใช่ฉันบอกไม่บอกทางค่ะทิ้งคือทิ้งเป็นจุดบอกทางว่าทางออกอยู่นี่นะคะนั่นไงผีค่ะนะโอ้โหอีออกตามออกมาด้วยอะ
เอาไปเช็ค
ผีตามมาด้วยเหรอ
มันเดินตามออกมาทางออกเมื่อกี้แต่มันไม่ออกออกไม่ได้เลย
ไหนอะ มันทำอะไรได้เดี๋ยวไฟแช็กเนี่ย
ไปเช็คอะไรไม่ได้
ไม่ต้องเอาไป
อ๋อถ่ายรูป on the board เธอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายไอ้ Ouija board อ่ะ
ไม่มีถ่ายรูปผีนี่
เอาเหรอเอองั้นก็จบละผ่านละ
เกลือครับ พูดกับผีผ่านวิทยุ
ใครมีเงินเหลือถือไฟซอถือไฟซอรอเลยมีเฟ่ถือไป ถือ
ถือแล้ว
ตายเลย
เดี๋ยวซื้อไฟซอก่อน
แล้วใครวิ่งเข้าบ้านคนเดียวอ่ะ
ที่จะ
ปล่อยเขาไปสิใครอยากวิ่งเข้าไปคนเดียวก็ให้เขาไป อย่าไปสอน
แบงค์อยู่ไหนอ่ะ
ซื้อของอยู่
ฮัลโหล
อยู่กับบาสอยู่กับบาสพี่เฟย์ ได้ป่ะพี่เฟย์
ได้หนึ่ง ซื้อใหม่
บ้านบ้านเดี๋ยวบ้าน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 แคมหน้าบ้านเลย เนี่ยเบอร์จี้พอมีไฟม่วงตรงนี้ฉันรู้สึกเป็นแบบว่าไอดอลน่ะ
วิทยุอยู่ไหนนะ
ไม่เหรอ
ที่ผมเนี่ยแหละ
คือถ้าถือแล้วขยับ ไม่ได้ช่วยเลยนะ นี่เตือนก่อน วิทยุมันต้องอยู่นิ่งๆอ่ะ
ใครโดน
โดน
ไม่ใช่บาสใครโดน
ไม่ฉัน
โดนหยุบไป
ไม่ใช่ใช่ไป incense เหรอ
เปล่าไฟซอ
สองละใช่ไหม
วิทยุอยู่ไหนขอวิทยุหน่อยสิ
Talk to me hello
อยู่กับที่เลยค่ะถ้าคิดจะคุยวิทยุนั่งอยู่กับที่เลยค่ะ รอผีมาค่ะถือ incense ไว้ที่ตัวด้วยนะ
ถือแล้วครับ
คุยกับผีไปพี่เฟย์เป็นแผนกไฟให้
อยู่ครับผีอยู่ไหมฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล Give us a sign.
หลอดไฟจะขาดไหม
Talk to me.
Free breakfast
ไปโ
ฉันโดนปาไฟซอครบแล้วปาไฟซอหยุดมันก่อนเมื่อกี้มันจะหักคอบาสเลยปาใส่หน้าเลยต่อไปต้องทำอะไร
Talk to me. Hey you.
ดูตอนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหรอ
นั่น
ไม่
เฮ้ย
น่าจะไม่เล่น
ฟังกดเด็
ไหนลองเปลี่ยนคนดิอ่ะ
เออลองให้ชนีพูดได้เอามา กดแล้วกด V ป่ะ
ครับ
Hi Come to me baby ไอสัตว์มาเลย
Come to me baby.
Baby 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 โอ้
จัสตินเนี่ยนะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปโดนอ่ะ
เนี่ยผีเนี่ย
ใครไม่มีของกันนะคะไปค่ะ ในวิทยุ
ผีอยู่กับฉันคุยกับฉันหน่อยสิคุยกับฉันไม่
ไม่คุยเลยเชื่อฉันว่าตั้งเฉยๆเออ
จริงเหรอ
ทุกครั้งที่มันหอนหรือวิทยุดังอะก็ตั้งเฉยๆเท่านั้นอะเธอ
ฉันวางไว้ตรงนี้เลยนะ
วางไว้ตรงแถวเนี่ยตรงทางเดินตรงนี้ก็ได้
วาง
ตรงที่เป็นทางผีผ่านอะ
อ่ะ drop แล้วอ่ะโดนทิ้งนั่งเลย มาแล้ว
มาบ่อยจัง อมมาโบ
ว้ายเหี้ยผี
ใครโดน
ไปสัตว์เหลือเส้นเดียวแล้วบาย
ใครโดน
แล้ว
อ่ะ
ไอสัตว์มันเกลียดเพลงจัสตินบีเบอร์ใช่ไหม Talk to the ghost on the radio เฮ้ยเจ๊บอกให้คุยกับผีเธอแล้วสุดเป็นผีแบบไหนอะนิสัยแบบไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
going เสียง going
อ่ะเหลือ aggressive กับ haunted ไอ้ haunting
เสียง going แน่ๆเสียง going แน่ๆมันเป็นเสียงแบบอย่างงี้
เป็นเกสสี่ไปเลย
ทำไมเป็น aggressive อ่ะ
โอ้โหดูมันไม่
กูดู not interact ไง
ไร้สาระ
light สาม candle ไปใครจุดเทียนถืออะไฟแช็กอะใครถือไฟแช็ก
ไปเอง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 
มีคนที่ water กับไฟซอด้วยทุกคนไอ
Holy water ถือแล้ว
ไม่งั้นจะบัสถือ
ไฟซอสคุยไปหมดแล้ว
ซื้อใหม่ไม่เลยรวย10 บาทเอง
Silver bomb ไม่มี
ถือ silver bomb ไป
ซื้อค่ะ silver bomb ต้องซื้อเอ้ยใช่ใช่ silver สีฟ้าอะไร silver bomb
ไม่ใช่ที่ไหนอ่ะใครเอาไปอ่ะเอาเห็นแล้วด้านในสุด
แบงค์เงียบไปเลยเป็นไง
ยู
โดนคนห้อยหัววิ่งตามเหรอ
ยู
แบงค์
ฮะ
ซ้าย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 ไปไหน เสื้อเขียวไปไหน
ไปไหน
อ่ะไปจุดพาไปจุดเทียนหน่อยจ้าห้องนี้มีปะ
นี่
โอ้คนไกลว่ะ
โอ้โห
มีสองห้องนี้มีสอง
ไหนเทียนอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงสองอยู่เนี้ย
เห็น
ฮัลโหลครับแก๊ปหรือเปล่าครับ
อ่ะไงต่อ
นี่นี่อีกอันหนึงโอเคย้ายห้อง
ไปห้องอะไรก็ได้
ห้องตรงข้ามห้องตรงข้ามห้องตรงข้ามไม่ใช่กูละมันตามใครไม่รู้มันตามใครไปแล้ว
เฮ้ยเหี้ยโอ้โห
รอดไหม
รอดรอด
น่าจะรอดน่าจะรอดนี่อีกอันหนึง
เลย
โอเคต่อไปเป็น Holy Water อ่ะเดี๋ยวผู้จัดการ Holy Water
ไหนบอกว่า
ห้องนี้สิไปไหนอ่ะห้องนี้สิ
ไม่ไม่ห้องนี้
ไหนบอกว่าไม่มีตุ้งแช่
อ๋อจริงๆถ้าเกิดปลาก็ไม่มีตู้แช่นะ
เต็มหน้าเลยไม่ต้องมาอีกนะ
ไปต่อเลย
ต่อไปเป็นอะไรอ่ะอ๋อไอ้ silver bomb ป่ะ
ใครถือ silver bomb อ่ะเอ้ยไฟซอไฟซอก่อนไฟซอก่อนนี่
ไปห้องนี้
ไปแล้วไปแล้วห้องนี้ไปแล้ว
ใครถือไฟซอผีเข้าห้อง
ไปไหนไหนไหน
นี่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 ออกคนที่ไม่ถือไฟซอออกมาค่ะคนที่ไม่ถือไฟซอออกมาค่ะ
ไม่โดนป่ะ
คนออกมาไปซื้อค่ะ
เหี้ยกูจะตายแล้วทุกคนจะไม่มีของป้องกันตัว
ไปวิ่งกลับไปเลยฉันโซนไม่ให้ไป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 ใครคนนึงยังไม่กลับบ้านใครอยากอยู่ก็อยู่นะไม่สูแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
เสียงไปแล้ว
ค่ะบอกแล้วไปซื้อไฟซอเธอร้อยผีแห่เธอพอไปแห่เธอถือไฟซอเธอคลิกซ้ายเลย
อันนี้ใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วมา
ฉันพร้อมแล้วค่ะ ศาสตราจารย์ไป
ไปเลยค่ะ จะไปเช็คของแป๊บนึง
ต้องรอผีแห่ก่อนเหรอไม่ชอบเลยอะ
เนี่ยผีอยู่ห้องเนี่ย
ห้องเดิมเหรอ
เอาอีกแล้ว
น่ะผีไปไหนแล้ววะ
ไหนวะ
แม่พี่
แต่พี่ไม่
บอกแล้วว่าใครไม่ถือไฟซออะไอ้นี่เลย
ถือคู่กับซิลเวอร์ฟอร์มอยู่
อ๋อใช่พี่เฟย์เขารอซิลเวอร์บอล
Where are you?
I'm not good.
Can you hear me?
Not good.
Where are you? Come on, talk to me please.
ใครถือไฟซอ
Talk to me please.
ต้องถือสองคนนะจริงๆแล้วอะ
พิกาโล come on มาแล้ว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 พิกาโล come on มาแล้ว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  Come on.
ไหนวะไหนอะ
Come on. Hello. Hello. นี่ได้เสียงอู้หรือเปล่า Hello.
I know you.
Yes, stay with me, stay with me. Hello. I
ได้เสียงกูแล้ว
Yes, stay with me, stay with me. Stay with me. Stay with me.
เฟกเบกมี ทีเบกฟัด
Stay with me.
นี่เสียงวิ่ง
Stay with me.
ไม่มันเป็นผีคอขาดลอยตัวจะมีเสียงวิ่งได้ไง
ไม่มีเสียงวิ่ง
หรือว่ามีผีหลายตัว
Say something ไม่มีเสียงวิ่ง Say something. Say something มาแล้ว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  Say something.
ไฟซอบ้างไฟซอบ้าง
Say something มาแล้ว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  Say something. Say something.
ไม่รู้ไหนวะ
Say something. ที่บันไดที่บันไดที่บันไดที่แล้วไม่ได้แล้วที่บันไดที่บันได
โอเคเรียบร้อยแล้วพี่เฟย์เตรียมรับพี่เฟย์พี่เฟย์พี่เฟย์
ทุกคนหายไปไหนกันหมด
โอ้ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงหน้ายืนโง่ๆอยู่ประมาณ5-6 วิน่ะ
ไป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 ให้มีเฟล่อผีให้มีเฟล่อผี
รอบผีคนเดียวเลยไม่อยู่ช่วยเรา
ทุกคนมากระจุกกันสิเดี๋ยวฉันจะไปจับโชว์นะ
บอก
จุดตกใจ
มาแล้วมาแล้วมีเฟมาแล้วยืนรออยู่แถวนั้นแหละร้อยผีแห้งก่อนนะ
เดี๋ยวเรามา
ดูเขาหน้ามีเฟย์
ดูให้ดีนะฮะ
มาแล้ว
ไปไปไปนี่
ไป
วิ่งตามวิ่งตาม
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ไม่โดนไม่โดนไปได้
แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
นี่นี่นี่ตรงนี้
ฮ่าฮ่า
จบ
หมอมืออาชีพ
Professional Exorcist